เอายัง เนื่องจาก หอวัง มันอยู่ติดกับเซ็นทรัลลาดพร้าว เพราะฉะนั้น เบสบอกว่าถ้าโบ๊ททำคลิปให้ จะซื้อของรางวัลให้ แล้วฉะนั้น เดินตามมา KAMSING Family แล้วก็ขอเปิดตัวกับเพลง ที่ชื่อว่า
ชื่อว่า
ชื่อว่า
ว่า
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 ขอเพลงมา
ไอ
ฟื้น
เราก็กำลังดูพี่ได้ พี่ทำ
B I R D
ก็มอง
เธอแอบถ่ายอยู่เหรอ เก็บหน้าเดี๋ยวนี้
เยอะไปเยอะไปเยอะไปอย่างนี้นะอย่างนี้นะค่อยๆใจเย็น เออ โอเค
ครูนี่คือช่องช่องหนูเองค่ะ อาจารย์หนูเป็น YouTube ค่ะแบบทำ YouTube กับครอบครัว
YouTube คืออะไรคะ
หนูเล่น YouTube ค่ะ ครูเคยเล่นไหมคะ ในแอป
ไม่เล่นไม่เป็นนะสิสอนครูหน่อยสอนครูหน่อยมันต้องทำ
แล้วครูไม่มีไม่มีช่อง YouTube บ้างเหรอคะ
เล่นครูยังเล่นไม่เป็นเลยหนูต้องต้องแนะนำครูหน่อย เออ มันคือยังไงช่องนี้ช่วงนี้ช่องอะไรดังๆมั่ง
เอ๊ น่าจะคำสิง Family ดังที่สุดดังกว่า
เขาเกี่ยวกับอะไร
The Snack The Snack อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยช่อง The Snack มีด้วยเหรอช่องนี้
มีช่องอะไรก็ไม่รู้แบบ ดู
เขาทำเกี่ยวกับอะไรเขาทำเกี่ยวกับอะไร
The Snack ค่ะก็มีแบบรองเท้านี่ล่าสุดแยกวงกันแล้วไม่ต้องดูค่ะ
โอ้ เอานะ อย่าผมพูดเยอะเลย
แตกกันแล้ว
ช่วย subscribe ให้ถึงสิบเจ็ดล้านนาที เขารอเราเดียว
พี่อ่ะชวนหนูคุย
โอ้พี่ยิน
พี่ยินคนเดียว
เห็นไหม
กล้อง speed แล้ว action เห็นว่าพี่ยินยิ้มปะเห็นเห็นเฮดสั่นเมื่อกี้แบบมัน
โอเคได้
เห็นเฮดยิ้มด้วย
ได้ได้
ดีทำดีแล้วพี่
ดูพี่เหรอ
ฮะโอเคคัดครับผม
ฉันทำทุกอย่าง
เห็นไหม
เธอไม่เคย
หมดปะ
พระเอก เอ็ม วี ร้องค่ะ
ทำฉันทำทุกอย่างแต่เธอไม่เคยรัก ทำฉันทำทุกสิ่ง
ทุกทาง
แต่เธอไม่เคยรู้ สูงด้วย
พระเอกร้องไม่ได้อ่ะ
ให้คนให้คนไว้รอฟัง
อ๋อ
เป็นเทคนิค
นี่คือใครดู เอ็ม วี นี้ก็คือแบบ อยากมีแฟนเป็นครูเลยอ่ะ
ไม่ได้
ครูเกษตรคหกรรมมา
ยังชัดไม่พอใช่ไหมที่ฉันได้ทำไปทุกอย่างยิ่งรักก็ยิ่ง
จืดจางช่องว่างทั้งหัวใจ
ชัดไม่พอใช่ไหม
อีกเรื่องที่เธอยังทำ
เป็นฉันไหม
อ่ะ
หรือว่าเธอไม่เคยมองมา
เลยอ่ะ
แกล้งแกล้งเป็นเฉย
ที่ฉันรัก
ฉันรักเธอ
เออ
ถ้าแบบมี
ใช่เหรอ
ดูเสียงเบสดูเสียงร้อง
ไม่เสียแรงไม่เสียแรงที่พี่สอน
พี่สอนเหรอ
ใช่ไหม
ไปเบส
อ่ะกับเธอใจเสมอว่าทำไมทำไมต้องรอคนที่ไม่มีใจเพราะอะไรสุดท้ายก็เจอคำตอบคือรักเธอ ยังชัดไม่พอ
ใช่ไหมหรือเธอมาแกล้งให้ฉันหลอก ให้เพื่อนไปรอฟังให้เพื่อนไปรอฟัง
เต้นต่อไปต้อง
ขอโทษนะครับ ไม่เป็นไรครับ
หนูก็ต้องชอบตั้งแต่เขายื่นมือให้แล้วนี่
พี่ลองลองเดินพี่ลองเดินมา อ่าพอเดินมา โอเคแล้ว
เงยหน้าขึ้นมา
เฮ้ยช็อตนี้พี่ยินแม่งยังหล่ออ่ะ
ชอบพี่แล้วนี่
เชี่ย
เออ
พี่ยินปะเนี่ย มองมองเพราะเพราะการที่เรามองเราจะมองไม่เห็นเขาเหมือนกันอ่ะเดินมา ไม่มีนาฬิกา โอเคประมาณนั้นนะ
สามขาว
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมาร์คใครเอาถุงขนมมาวาง
พี่ไหนลองนี้เราจะชนกันตรงไหน
ถุงขนมใครถุงขนมมา
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละปึ้ง ปึ้งตรงนี้เลยชนตรงนั้นเลยปึ๊บพอล้มลงไป
เอาไว้หลายชุดเลย
และ action
เป็นไรไหมครับ
เอามองหาที่นึง เดี๋ยวนะ
ตาเหลือแล้วตาเหลือแล้ว ตาเหลือ
เร็วป่ะ แพ้เดี๋ยวได้
ไม่ต้องบอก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 ไป ได้ภาพแล้วก็ออกไปเลยไป ออกเดินเข้าไป
เขาจะเดินไปยังไงวะ
จะไม่เรียกน้องหน่อยเหรอ ก็เดินเหนียวไปเลย ยังไม่ครับ
ยี character ยาวเลย
อะไรเนี่ยก็หนูบอกเมื่อกี้นะบอกช่างแต่แล้วฟังได้เลยค่ะว่าคันเดียวค่ะ เหมือนเตรียมกันมา ทำหมุนยากนิดนึง เป็นมันเป็นพัดลมแบบทำเอง
ชอบชอบ
ให้เป่าจักรแล้หน่อย
ทีวีเลยขอเสนอ
จักรแล้เปียก
ปลดกระดุม
เคยประสบปัญหานี้ไหม ปอกกองแล้วจักรแล้เปียก
ตายแล้วปลดกระดุมผู้ชายจะดีเหรอเนี่ย โอ้โหข้างในเหงือกเหงือกเหงือกว่าเดี๋ยวสู้อยู่ไหน
ทำไมยี่ไหน เที่ยงคืนแม่งทักหาไม่ตอบ
ความสุขกับเขา
เพลงใหม่เขาเหรอ
คนนั้น
ไม่มีเพลง
เอาแล้ว
สุข
นั้นไม่มีฉัน
รอด ไม่นอนแล้วอยู่
และ action ปาดน้ำตา ผ่านมา ยีนโปรย พี่ออกมาขวาหน่อย
โปรยไม่เข้าเฟรมเลย
กล้องทำไมมันจับไปไหม
โปรยใหม่โปรยเรื่อยๆมองตากันไปมองตากันไปโปรยเรื่อย
หมดแล้ว
อ๋อไม่ใช่
อย่าขำสิอย่าขำกันมองกันไปก่อนมองกันไปก่อน
น้องโปรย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 พี่โจ
ใบไม้อยู่นู่นนะหินเต็มผมเลย
เฮ้ยเขาไปก่อนเลย เฮ้ยเราอย่าเยืนหน้าหนีเขาสิ
กูไม่รู้ว่าจะทำ
อบอุ่นดิ
โอเคเป็นผู้ชายอบอุ่นนะ
เออเอาใหม่ มองกันมองกันไป มองกันหน้าก่อนเรารังเกียจเขาหน้า
กูยังงงไง
เออ ทำเหมือนที่เราทำกับผู้หญิงทุกคนดิ
อ้าวเขามี
เอามาอีกทีนึง นางเอก ไม่ไหวแล้วขอกอดหน่อยค่ะ โปรยโปรยไปโปรยโปรย โปรยไปเรื่อยๆโปรยไป
ตำแหน่งที่น้าตะโปย
ไม่มีคน
เฮ้ยเท่
เฮ้ย
เฮ้ยมาจากไหนอ่ะ
มุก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 ดีแล้วมุก
ผมไม่มีความพยายามอ่ะ
ก็ถ้าโปรยไม่ได้ก็ไม่ได้คัดหรอก
คัด
หน้า
ซัดเต็มเลย
จะบอกนะขี้มูกเราอ่ะ
เต็มหัวเลย
เปียกขี้มูกใช่ไหมเนี่ย
เต็มหัวเลยอ่ะ
ได้ รับรับหน้า
แบบเข้าหน้าแล้ว
นางเอก
มุกหน้ามุกแบบพี่ถ่ายทันนะ
หายใจก็ไม่กล้าหายใจเมื่อกี้พี่จะพูด
เหมือนแค้นอะ
หันมามองกล้องพี่เย็น ชอบช็อตนี่แหละ สวย
อะไรเมื่อกี้พี่ทำหน้าอะไรอ่ะ
จริงอ่ะ
พี่เห็นพี่เอาส่งให้
เป็นตัวนะครับสามสองหนึ่ง
เฮ้ย
พี่เป็นห่วงล้อ
แก้สีนิดนึงนะครับ
นะโอ้โห
ยังไว้ลายยังไว้ลายอยู่ นี่นี่
มาไปเสื้อหน่อยเปลี่ยนเสื้อ
อันนี้ก็มาร์คเหมือนกัน
มา
อะไรของคุณอ่ะ
เป็นเพื่อนหน่อย
<laughs>
ทำทำอันนี้เนี่ยอันนี้คนทำอันนี้
ไม่ไม่นะก็หน่อย อ่าโอเคครับอ่า อ่าประมาณนั้น ครับสามสองหนึ่งปึ๊บอ่าอีกทีครับสามสองหนึ่งปึ๊บอ่าขออีกภาพนะครับผม
ทำไมเราไม่รู้อะตอนนี้
อ้าว
เกมพลิก อ่าโอเคครับ อ่า ผมยังไม่พร้อมนะครับสามอ่าพร้อมนะครับสามสองหนึ่งปึ๊บอ่า
พอใช่ไหมที่ฉันได้ทำไปทุ
โอเคครับสามสองหนึ่ง
กอย่างยิ่งรักก็ยิ่งห่าง
ครับอ่า
เหมือนว่าเธอไม่เคยรู้เลยยิ่งชัดไม่พออีกหรือที่เธอยังทำเป็นใช่
สวยครับสวย ครับ สามสองหนึ่งปึ๊บอ่า
ไหม หรือว่าเธอไม่เคยมองเลยหรือแกล้งทำเป็นเฉยๆที่ฉันรักเธอ พี่ยินฝากให้คนติดตามด้วย
ครับผมก็ฝากทุกคนนะครับ ไปติดตามเพลงนี้นะครับ บอกเลยว่าเพราะจริงๆ
ชื่อเพลงว่า
เธอมาหรือเขาจะไป นานเท่าไหร่ฮะ
ไม่ชัด ไม่ชัด
ฮะ
ไม่ชัด ไม่ชัด
ก็พูดไปเลยจะได้ชัดๆเพลงอะไร
เพลงไม่ชัด
เอาก็ให้เขาทำใหม่ให้สิ
ก็เพลงมันไม่ชัด ฝากให้คนติดตามด้วย
ฝากไว้ด้วยครับผม ฟังอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องแชร์ออกไปให้ด้วยเยอะๆครับผมนะ ช่วยกันสนับสนุนกัน จะได้มีอะไรสนุกสนุกใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันตลอดตลอด ขอบคุณน้องเบสมากๆที่
ขอบคุณค่ะ
พามาสนุกด้วยวันนี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ยินด้วยค่ะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบาย